ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมไมโครเวฟครับผมอาการมันคือไม่ร้อนเดี๋ยวจะดูครับเขาบอกไฟเข้าแต่มันไม่ร้อนนะครับโอเคเทียบดูก่อนนะครับไฟเข้าหรือเปล่า หมับนะครับแล้วก็หมุนนี่ครับผม นี่ เห็นไหมครับจานหมุนอยู่หลังตืดอยู่ครับผมพอลงก็หมุนนะครับ เดี๋ยวเรามา ตรวจเช็คเลยนะครับคือถ้าร้อนมันก็จะมีไอหน่อยนิดหน่อยๆแต่มันตอนนี้มันไม่อาการไม่ร้อนเดี๋ยวเราตรวจเช็คครับว่าอะไรมันเสียแต่หนูจะพาตรวจเช็คนะครับปิ้งนี่แหละครับเขาบอกเขาได้ตรวจเช็คมาแล้วตัวเองมาครั้งหนึ่งนะครับเขาไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน แล้วเขามาใส่ฟิวส์ขาดหลังตับเขาก็บอกว่าเขาเลยไม่กล้าทำต่อนะครับครับผมตัวอื่นก็มันจะมีน็อตอยู่นี่ครับ4ตัว นะครับผม ทำแล้วต้องใจเย็นนะครับสำหรับไมโครเวฟบางท่านไม่เคยถอดมันก็จะประกอบยากนะครับถอดมาแล้วจะประกอบไม่ได้มันมีลิ้นด้านหน้าอยู่นะครับบางทีใส่ไปแล้วบอกทำไมใส่แล้วก็ใส่ไปไม่เข้านะครับนี่ครับเราก็ดึงมาอย่างนี้ นี่ครับมันมีลิ้นอย่างนี้ครับเดี๋ยวตอนเราประกอบจึงจะบ่อยทีการประกอบยังไงนะครับ คือบางท่านใส่ไปแล้วถอดมาแล้วก็ใส่ไม่ได้นะครับประกอบไม่เหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่าเขาได้เปลี่ยนตัวนี้เขาเรียกไปถูกเขาบอกว่า ขาปลาเนี่ยครับเขาเปลี่ยนแล้วก็ใส่ไปเขาบอกเสียงแตกดังตับเขาบอกฟิวส์ขาดฟิวส์ตรงนี้อาจจะขาดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราถอดดูนะครับง่ายๆครับตรวจดูตามช่างหนูเลยครับตามสไตล์ช่างหนูนะครับ มับออกไปครับ ถอดออกมาก่อนเลยก็ได้นะครับตัวกอมเขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับผม ก็เห็นแล้วครับช่างหนูเห็นแล้วครับผมเพราะว่าสาเหตุที่ฟิวส์ขาดเพราะอะไรครับ เขาอาจจะต่อใส่ไปผิดนะครับง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นเลยครับสายเส้นนี้ ก็ต้องมาเสียบด้านนี้นะครับไปเสียบอยู่ด้านนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม แมปเข้าไปอย่างนี้แต่จริงแล้วอยู่ข้างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูดิครับฟิวส์ขาดเป็นยังไงครับผม มันจะเป็นล็อกนี่โอ้หายไปแล้วครับผมที่เขาว่าฟิวส์ขาดเละเขาถอดออกไปแล้วนะครับโอเคฟิวส์ไมโครนี่รู้สึกว่ามันจะอยู่ที่30 แอมป์นะครับมันขาดเละออกไปเลยดำปีเลยครับที่เขาบอกเสียงดังตับเขาก็ไม่กล้าทำต่อสาเหตุง่ายๆครับคือก็เสียบตรงนี้ผิดนะครับสายนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะครับต้องอยู่คู่กับไดโอดตรงนี้ มันก็มาจากหม้อแปลงมันมาจากหม้อแปลงตัวนี้ครับผมของมันนี่ออกตัวนี้ โอเคไหนๆเปิดดูแล้วเดี๋ยวหนูจะพาตรวจเช็คไมโครเวฟนั้นถ้ามันเสียอะไรจะเสียนะครับทางหนูมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกไดโอดของไมโครเวฟนะครับมันไม่เหมือนไดโอดของเจ้านี้ครับอันนี้ไดโอดธรรมดาของที่เราใส่ตู้ชาร์จแบต นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับวัดวิธีวัดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นไดโอดของไมโครเวฟเขาวัดกันยังไงครับว่ามันใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวหนูทำให้ดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราตั้งไปที่คูณ1นะครับเดี๋ยววัดตรงนี้เลยก็ได้ตัวนี้ครับเราถอดรอยมาแล้วเราวัดงี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งสีขาวเนี่ยจะเป็นด้านลบเดี๋ยว zero เข็มก่อนนะครับ zero เข็มหมายถึงว่าเอาเข็มมาอยู่ที่0โอห์มครับ โอเคครับเราจะเซตเข็มไว้ที่0นะครับการวิธีวัดไดโอดของไมโครนี่ครับเราจะวัด ตั้งค่าที่คูณ1นะครับมันมี2 step นะครับจะคูณ1หรือคูณ10ก็ได้หรือจะ 1K ก็ได้เหมือนกันหมดนะครับวัดแล้วจะต้องไม่ขึ้นนะครับเราทิ่มไปงี้แล้วกลับข้างดูนะครับเห็นไหมครับดูเข็มด้วยนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นใช้ไม่ได้นะครับสำหรับไดโอดของไมโครนะครับไมโครเวฟคือความถี่มันจะสูงมากนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาตั้งคราวนี้ จะตั้งในคูณ1ก็ได้ zero เข็มนะครับให้อยู่ที่0นะครับ โอเคนะครับแล้วมาวัดครับให้กลับซ้ายกลับขวาดูครับดูมิเตอร์พร้อมกันกับจิ้มนะครับ map นะครับเห็นไหมครับจะไม่กระดิกนะครับสำหรับของไดโอดไมโครเวฟไม่กระดิกไม่ได้นะครับคือเสียนะครับผม นี่ครับไม่ขึ้นนะครับ แต่แตกต่างกับไดโอดพวกนี้ครับมันจะมีแถบขาวนี่ครับเห็นไหมครับถ้าวัดในเวลาวัดนั้นเราว่าแถบขาวต้องขึ้นครับถ้าวัดแล้ว กลับไปกลับมาถ้าขึ้นทั้งสองข้างตัวนั้นเสียครับโอเคครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ map นะครับ จับเห็นไหมครับขึ้นนะครับ กลับหัวนะครับ กลับหัวแล้วขึ้นไม่ได้นะครับนี่ครับโอเคนะครับตัวนี้คือมันใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะมีแถบขาวนี่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าอันไหนบวกลบดูง่ายๆครับ ถ้าวัดสองข้างขึ้น ข้างนี้ขึ้นนะครับโอเคแต่ถ้ากลับข้างใหม่ ถ้ากลับข้างใหม่มันขึ้น คือไดโอดนั้นเสียครับใช้ไม่ได้นะครับโอเคแต่สำหรับ ตัวนี้ก็เป็นของไมโครเวฟเหมือนกันนะครับมันมีคาดแบบนี้คือเป็นความถี่สูง มันจะไม่ขึ้นครับ ถ้าวัดข้างใดข้างหนึ่งขึ้นหมด แสดงว่าเสียนะครับถ้ากระดิกแป๊บคาโดอยู่คาอยู่อย่างนั้นจะเสียครับคูณ10ครับ zero เข็มนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าของไดโอดไมโครแล้วจะไม่ขึ้นนะครับตามสไตล์ช่างหนูนะครับผม เห็นไหมครับแตะกันขึ้นนะครับ อย่างนี้ไม่ขึ้นกลับข้างก็ต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าเป็นไดโอดของไมโครเวฟถ้าขึ้นใช้ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับจะกระดิกตั้งนิดก็จะไม่กระดิกตามนั้นนะครับแต่นี้ที่วัดคาปาของไมโครเวฟของไมโครเวฟเนี่ยจะอยู่ค่าไมโครที่ว่าอยู่ประมาณ 1.00 ของไมโครนะครับตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับค่าไมโครมันครับมันเป็น 2001 นะครับ VC AC นะครับ 1.00 ไมโครมันจะอยู่ที่ 1.00 ไมโครครับไมโครก็จะน้อยเดี๋ยวเรามาวัดครับการวัดของไมโครเวฟนี่ส่วนมากก็จะตั้งที่คูณ1นะครับมับ มิเตอร์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วิธีวัดไมโครของไมโครเวฟเนี่ยครับมาจากกระดิกนิดเดียวนะครับมิเตอร์เข็มคาเลยจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูครับจิ้มที่แดงขั้วเนี่ยมันไม่มีขั้วนะครับเราจิ้มไม่ได้เลยนะครับแต่จิ้มครับดูนะครับมันจะกระดิกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แบบตัวนี้ไม่มันไม่กระดิกแต่เราตั้งไว้นี่ครับคูณ1เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูใหม่นะครับมับแล้วจิ้มนะครับ มับกระดิกนะครับกลับซ้ายกลับขวานะครับ เดี๋ยวดูครับ มับขึ้นครับกระดิกครับกลับใหม่ครับ มับ ดิกครับกระดิกหน่อยนึงครับมันจะกระดิกเยอะไปเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะค่าของไมโครนะมันต่ำครับอยู่ขนาดว่าเกือบศูนย์บางตู้บางอันมันก็อยู่ที่ 0.1 0.9 ไมโครครับผมมันจะกระดิกนิดเดียวขนาดนี้ครับดูครับดูใหม่นะครับ นี่ครับกระดิกแค่นี้เองนะครับ มับครับขนาดนี้อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้แต่ถ้าขึ้นมาปั๊บคา ไม่ลงกลับแสดงว่าไมโครนั้นเสียนะครับจิ้มกระดิกน้อยมันจะไปไม่เยอะแล้วครับมันจะไปแค่กระดิกเท่าที่เห็นนะครับค่ามันต่ำอยู่ที่ 1.00 ไมโครฟารัดบางรุ่นก็อยู่ที่ 0.9 มันจะกระดิกแค่นี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาใส่ฟิวส์ครับฟิวส์ตัวนี้ที่สาเหตุที่เขาเปลี่ยนตัวนี้ก็ถูกแล้วเขาบอกเขาเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนแต่ตัวเก่าเสียไม่เสียผมก็ไม่รู้ได้เขาอาจจะใส่นี่ผิดเองนะครับแต่เขาบอกเสียก็คือเสียนะครับเขาบอกวัดแล้วมันขึ้นคาถูกต้องเขาก็ถูกแล้วแต่ที่เขามาใส่เสียบผิดนะครับเดี๋ยวหนูเอาฟิวส์นะครับนี่ครับฟิวส์ของมัน ก็อยู่ที่ประมาณ30 แอมป์นะครับผมคิวไอฟิวส์ของไมโครเวฟนี่อยู่ที่30เสียบไปเลยนะครับ นี่เสียบตามหลอดเข้าเลยนะครับง่ายๆ หมับนี่เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่นี่คาบเข้าไปนะครับที่เขาบอกขาดละเอียดเลยอ๋อตรงนี้นี่เองนะครับที่เขาบอกเสียงแตกดังตับโอเคนะครับ นี่ หมับล็อกเข้าไปนะครับโอเคใส่ตามนี้แต่เมื่อสักครู่นี้เขามาอย่างนี้ครับเขาไปเสียบใส่ขาที่อยู่กับฟิวส์นี่ครับ เขาลืมถ่ายรูปไว้เขาเสียบผิดครับผมเขาไปใส่อย่างนี้ไม่ได้อยู่คู่กับฟิวส์นี้มาจากหม้อแปลงตัวนี้ไม่ได้นะครับ เส้นนี้ต้องอยู่คู่กับไดโอดตัวนี้แต่การตำแหน่งต่อไดโอดของไมโครก็คือเราต้องเอาตำแหน่งของขั้วขาวนี้ อยู่ด้านลงกาวนะครับ จำง่ายๆนะครับโอเคนี่เสียบนี้ไปเสียบข้างเส้นนี้เสียบข้างที่อยู่ของไดโอดนะครับจำง่ายๆแต่ที่เขามาผมถอดดูทีแรกที่เห็นพร้อมกันเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ถอดดูหรือมาเจอแบบนี้เขาเสียบเข้านี้แน่นอนครับไอ้ที่ต้องระเบิดตับทันทีนะครับ แมปไปอย่างนี้ ใส่ตามรอยเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้วัดหลูเขาเรียกอยู่ก็ลงกาวนะครับง่ายๆเดี๋ยวช่างหนูจะใส่ไปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับไขเข้าไปจะลำบากสักหน่อยครับที่แคบนะครับ โอเคนะครับแคบนี่นะครับถูกต้องนะครับตอนที่เราถอดมาผมก็ตกใจเลยนะครับสาเหตุที่ฟิวขาดนะครับเขาจะเอาหลักนี้ไปเสียบกับหลักนี้ของฟิวนี่แหละครับไม่ได้นะครับก็ไม่เหลือครับไงก็แตกตับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบดูกันครับ นี่ครับมีน้ำอยู่นะครับ ที่เห็นนะครับคือก็ประกอบมาผิดนะครับก็แตกตับไม่เหลือร้อยทั้งร้อยเดี๋ยวผมจะใส่ไปสัก3 นาทีนะครับ มับเข้าไปนะครับมับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับแก้วหมุนนะครับ เราเปิดดูนะครับเด้งปิ้งพอดี โอ้โหร้อนที่ครับ ร้อนยันแก้วนะครับผม เห็นไหมครับ ควันฉุยเลยครับผมร้อนแน่นอนแล้วครับโอเค เดี๋ยวปิดดีก่อนชักปลั๊กก่อนนะครับผมเปลี่ยนแล้วแคปเปลี่ยนแล้วยังไม่ร้อนอีกแต่ถ้าเปลี่ยนนานนี้อาจจะจบเลยถ้าเปิดเป็นอาการเบื้องต้นต่อไปด้านหน้าก็ตรวจดูพวกสวิตช์พวกนี้ครับ มันจะมีครับมันเป็นสะพานไฟอยู่ครับมันขาดได้มันเสียได้ครับผมไล่ไปตาม step ของมันนะครับผมเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับนี่บางท่านถอดมาแล้วประกอบไม่ได้ใส่ไม่เหมือนเดิมครับเพราะมันมีล็อกมีลิ้นอยู่นะครับ นี่ครับง่ายๆเห็นไหมครับ มีลิ้นนี่ด้านข้าง ที่จะเสือกเข้าด้านข้างนี้นะครับ ขอล็อกเข้านี่เลยครับผม ใส่เข้าไปนะครับ บางท่าน บางทีถึงขนาดว่าช่างหนูประกอบให้หน่อยถอดได้แล้วแต่ประกอบไม่ได้นะครับ ใส่ไปตามตรงของมันนะครับตามร่องตามลิ้นนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับใส่เข้าล็อกมันก็จะเข้าล็อก นะครับนี่แล้วก็บีบนี่นะครับถ้าไม่เข้าล็อกนั้นมันก็จะเด้งออกนะครับบางท่านมากระจายว่าใส่ประกอบถอดออกมาแล้วประกอบเข้าไปไม่ได้ หมับทำอะไรต้องใจเย็นนะครับรีบร้อนไม่ได้ ต้องให้ถี่ถ้วนนะครับ หมับนะครับนี่นะครับสรุปง่ายๆนะครับคือสำหรับตัวนี้ที่มันสาเหตุที่ว่าไม่ร้อนเพราะว่าเขาได้ใส่ขาสลักไฟนั้นผิดที่ทางหนูให้ดูครับที่ของคาปามานะครับมันผิดนะครับคือวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับก็ทางหนูทำให้ดูแล้วต้องทำได้วิธีวัดของคาปาของไมโครแล้วก็ไดโอดนะครับมันก็แตกต่างจากไดโอดธรรมดาความถี่มันจะสูงกว่าวัดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผมถ้าขึ้นใช้ไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่างหนูขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่างหนูนะครับมีคลิปดีๆจะนำมาเสนอนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ จบไป ง่ายๆครับถ้าเราใส่ใจมันก็เป็นเอง โอเค